เหมือนช่วงวัยรุ่นแล้วก็retreat นะคะ ให้ตัดขาดจากโลกภายนอกนะคะ เวลามีอะไรก็คุยกันสองคนนะคะ เออมีปัญหาก็อย่าให้มีมือที่สามสี่ห้าเข้ามานะคะส่วน worth waiting for นะคะ worth waiting for เป็นลักษณะของอันนี้เป็น divine timing is at work in your love life เขาก็บอกว่ามันคุ้มค่าที่จะคอยนะคะ เป็นช่วง divine timing นะคะคุณจะได้มาพบเนื้อคู่ในช่วงนี้นะคะ free yourself นะคะ ให้ปลดปล่อยนะคะ it's time to take back นะคะ Control of your life แล้วก็อันนี้ finance and career ก็จะมี issue เรื่องของการเงินนะคะ การเงินการงานนะคะ เข้ามาแล้วก็ very soon เร็วๆนี้นะคะ เคลียร์ตัดสินใจเคลียร์ที่จะเคลียร์พลังงาน energy เร็วๆนี้นะคะว่าจะมีการตัดสินใจสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำนะคะ ส่วน express your love นะคะก็ให้แสดงความรักนะคะ แล้วก็ไปถึง engagement นะคะ การหมั้นนะคะ ส่วนไพ่ใต้สำรับก็เป็น wedding นะคะ ถึงไม่ขึ้น soulmate นะคะ แต่ว่าขึ้นทั้งหมั้นทั้ง wedding นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเนื้อคู่คนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนเราจะมีเนื้อคู่ได้หลายคนในชาตินี้ค่ะ แต่ว่าใครจะเป็นคนสุดท้าย